อืม
อ่าตอนนี้ ช่อนหลาม
เราทำการเท
นั่งเผาอยู่ประมาณสัก
ออกมาแล้ว
เกือบสองชั่วโมง
นั่นไงหางปลา
ไม้ไผ่นี่สั่งจากจันทบุรีเข้ามานะครับ ปลาช่อนนี่นะครับอยู่ตรงบ่อวินเขาขยายเนี่ยครับ
ดึงออกไปดูดิยกยกไปยก ยกไปให้มันตัว
ทดลองดูครับช่อนหลาม
อุ้ย
นะครับ ขอดูกระบอกข้าวหลามหน่อยครับ
นี่ เสร็จแล้ว
นะครับโอ้โหควันออกบ้องนะครับอันนี้ไม่ใช่กัญชานะ
ร้อน
<laughs> ควันปุยๆเนี่ย
ร้อนใหม่ๆ ร้อนใหม่
อืม
พรุ่งนี้เผาหลามต่อ
อันนี้ครับเดี๋ยวรสชาติยังไง แต่ผมลองชิมน้ำมาแล้วว่ากลมกล่อมแต่ส่วนผสมยังไงผมไม่ทราบนะครับผมกลับมาไม่ทัน
ๆตัวเดี๋ยวเราจะ
ผมมีหน้าที่รับประทานอย่างเดียว
ชิมก่อนเลยชิมตักชิมรสชาติก่อนว่าอร่อยหรือไม่อร่อยพี่ชิมก่อนเลย
<laughs> ก็แค่บอกว่าอร่อยกับไม่อร่อย อ้าวหนูลองกินสิลูก
พี่
อร่อยไหม
พี่ชิม
พี่ชิมไอ้กล้องถือกล้อง
มา
เออ
เออมึงถือกล้องหันหันถ่ายถ่ายพี่ชู
พี่ชิมพี่ชิม
อืม อร่อยไหมลูกลองชิมดิ
ตักน้ำซุปด้วยลูก ตักน้ำซุปด้วย
เป็นไง
น้ำซุปไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดมาก
แหลกได้ไหมลูกแหลกได้ไหม ถ้าแหลกไม่ได้ไหมลองแหลกนะลูก <laughs> ไข่หัวรอวะ
ตันแล้ว ชิมเลยลูก
ร้อนอ่ะวันขึ้นเลยอ่ะ
ควันออกเลยอ่ะลูก แหลกได้ไหมลูก
มันเดินขึ้น
หนูยังไม่ได้กิน
อร่อยไหมเชลเชลเชฟตัวน้อย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
อืม ลองให้เขาทดลอง
เร็ว
ร้อน
นางแบบนี่ส่งตรงมาเลยนะครับ export export มาเลย
อร่อยไหม
ใช้ได้ไหมลูก
อร่อยยกมือเลยยกโป้โอ้
อร่อยหรือว่าหิว
หิวด้วย
<laughs> หิวด้วย
เอ
แหลกแหลก
มา
อ
พี่ชูชิมแล้วบรรยายใต้ภาพ
ฮะ
ชิมเลยพี่
ให้พี่ชูชิมอีกคนนึง
อ่าพี่
เมื่อเมื่อเด็กชิมแล้วเราก็ยังมีผู้ใหญ่ที่จะเป็นและหนูทดลองยาในการชิม
ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายหน้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
จะถ่ายทำไมอ่ะ
อ
อืมื
ม
เป็นไงครับ
เราไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วยนะไม่ได้ใส่รสดีไม่ได้อะไรเลย
น้ำขิงถ่ายน้ำขิงว่าไงลูก
ขิงว่าไง
พูดยังไงโชเล่ว่าไงโชเล่อะ โชเล่พูดว่าไง
อร่อย
อ๋อ